อย
สวัสดีครับผมหลานย่าโมศิษย์มนชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์มนชัยครับ
อยู่ที่
ท่ามะกากาญจนบุรีครับ
อ่าที่การนี่เองมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม ก็มีดาบวสุกแล้วก็ฝรั่งในค่ายครับ
พวกไหนใครช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับผม อายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสามห้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
สี่มือครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับฉัตรเงินเล็กเคยต่อยเขาไหม
ครับผม ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็เขาเป็นมวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอฉัตรเงินเล็กนะวางเกมว่าแผนให้ดี
ครับ ก็ตามสไตล์แล้วครับฝีมือ
อ่ามีอะไรเด็ดแก้ไขเขาอาวุธบนเดียว
ครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยอยู่ที่ภูธรครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนแล้ววันนี้มากรุงเทพ
ครับผม
หายจากกรุงเทพไปกี่เดือน
ประมาณสองสามปีครับ
สองสามปีเลยเหรอนี่กลับมาใหม่แล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดที่นี่ได้ไหม
แจ้งเกิดครับ
อืมวันนี้ต่อยเบียดเท่าไหร่ร้อยสิบ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
ก็เกินสองปอนด์ครับ
สองปอนด์เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับผม
และที่ต่อยกรุงเทพไว้แล้วหยุดไปนะต่อยไว้ที่
ต่อยไปที่รังสิตครับ
ที่รังสิตวันนั้นต่อยกับ
ตอนนั้นต่อยกับแมนยูครับ
เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นพลิกแพ้คะแนนครับ
พี่แพ้คะแนนตอนนั้นต่อยเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเหมือนกันครับ
ร้อยสิบเหมือนกันแล้วก็นี่กลับมาใหม่แล้วนะ
ครับผม
คิดว่ามีมาแจ้งเกิด
แจ้งเกิดแน่นอน
เอาชนะกับใครนะไปนี้คุมมากี่กิโล
ก็ สี่สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ต่อยมวยไทยครับ
อ่ารวมทั้งหมด
ประมาณสองร้อยครับ
อ่าคนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชาวโคราชและฝากชาวกาญจนบุรีนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทำให้เต็มที่ครับ
มัน อ่ากลับมาแล้วนะอ่าวันนี้ก็โชคดีครับ
ครับผมกลับมาแล้วครับ